แม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเคลื่อนไหวหลังโดนโยงบุกมารีดไถถึงเตียงก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาโพสต์ว่าจะขอยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับน้องยูจินลูกสาวแต่เพียงผู้เดียวและหากเกิดอะไรขึ้นขอแบ่งให้กับลิลลี่นารีนาเชื้อแหลมน้องสาว 10% จากทั้งหมดจากนั้นยิวสามีของสาวเจนนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวของเจนนี่ด้วยข้อความว่าแล้วทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำเฉยแล้วก็เอาใหม่อีกวนลูปนรกทั้งยังได้แชร์โพสต์ข้อความดังกล่าวของเจนนี่และติดแคปชั่นว่าโลกจะโหดร้ายกับเจนไปถึงไหนถึงต้องมาเจอคนแบบนี้กระทำแบบเดิมซ้ำๆไม่มีวี่แววว่าจะเลิกนิสัยนี้ได้เลยกี่รอบแล้วที่บุกมารีดไถตังถึงเตียงกี่รอบแล้วและยังได้โพสต์ระบุอีกว่า bye bye เงินที่เก็บเอาไว้สำหรับอนาคตลูกสาวรอบนี้ไปอีก5ล้านซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ค่ะพุ่งเป้าไปที่การใช้หนี้แทนคุณแม่ของสาวเจนนี่ถ้าสามารถบุกไปถึงเตียงได้ต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดมากหรือต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นโดยล่าสุดแม่เกดได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยได้โพสต์ผ่านทาง Facebook หลังโดนดราม่าระบุว่าคืนนี้เจอกันลิลลี่เต็มวงซึ่งแม้ไม่ได้มีการตอบโต้ข่าวหรือกระแสใดๆแต่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ารักเจนนี่มีแม่เมื่อพร้อมเงินลิลลี่เหลือกี่บาทสงสารพี่เจนมากค่ะอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วไม่สงสารลูกบ้างเหรอบางก็ถามว่าจะไม่พูดอะไรบ้างเหรอคะว่ามันจริงหรือเปล่าลูกเคยใช้คำว่าบุกรีดไถตังถึงเตียงแม่รู้สึกยังไงบ้างคะแม่ทบทวนแล้วให้กำลังใจพี่เจนนี่บ้างนะเขาเหนื่อยเขาแบกทุกอย่างไว้เยอะมากแววตาของเขาแทบไม่มีความสุขเลยอย่างไรก็ตามนะคะก็มีแฟนๆอีกด้านมาเบรกดราม่าว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจว่าคุณแม่เป็นคนผิดเรื่องบางเรื่องพี่เจนนี่เขาไม่ได้อยากให้เป็นประเด็นเขาแค่อยากระบายในมุมที่เขาแบกรับหน้าที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่คนคนหนึ่งไม่ได้เข้มแข็งทุกเรื่องจริงไหมใจเย็นๆนะเรื่องแบบนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องภายในดีกว่าคอมเมนต์อย่างมีสติให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายไม่ซ้ำเติมดีกว่าเรื่องไหนจริงไม่จริงยังไงก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ